แม่แต่หนูว่าได้แม่ก็ว่าได้ลูก
แม่ได้อยู่
มุมสูงแม่สวยค่ะ
อ้าว
ลูก
ตรงๆไม่ได้อะ
มุม front ล่ะ
สวยหมดเลยค่ะแม่
ค่ะ
พร้อมค่ะ
วันนี้เรียกว่าเราก็ได้ชิงรางวัลด้วยเนาะ
วันนี้มารับ
ค่ะ
ที่ซบอบโซย
แม
ไม่เห่อ่เลยเดินเช็ดมาตั้งแต่งานหน้า
นี่
ก็
กลัว DNA นิ้วมือติดอยู่
งาน
แล้วเกิดเรื่องร้ายขึ้นแล้วมันจะถึง
แม่
อ๋อ
เรา
อ่าฮะ
ซึ่งรางวัลก็ดีใจแต่ว่าถ้าเรามาเราจะเห็นอิงฟ้าเนาะ
เออ
อิงฟ้ากับแม็กกี้เหมือนกันมากนะคะ ใน total look วันนี้
ว้าย เอาละยังไงคะ
แม็กกี้หันหลังให้เขา
คือเมื่อ
ยังไงคะ
ดูผม
กี้ตอนอิงฟ้าเดินมาตกใจมากว่าแบบ
ตกใจ
เฮ้ยใครเอากระจกมาวาง
เออ
เอ้ยเมื่อเราเมื่อแม็กกี้หันข้าง
อ่าลองหันมาค่ะ
ผมอย่างนี้เลยผมอย่างนี้
อ่า
แล้วหันมานิดนึงค่ะ
เออหรือเปล่า
เราก็เชียร์
แต่ตัวเท่าไหร่เขานะเขาคือเขาสูงมากหุ่นดีน้องน่ารัก
เออเขาสูงกว่า
ความรู้สึกวันนี้มาได้มารับ
คือ
เกียรติ
จริง ๆ แล้วเรารู้จักงาน Thailand Social Award อยู่แล้วแล้วเรา
คุณแม่ออกเคยเป็นพิธีกร
ใช่แล้วเราก็รู้ว่าการตัดสินมันยุติธรรมมาก ๆ แล้วก็เราเป็นรายการเล็ก ๆ ซึ่งเป็นรายการของหญิง
รายการคนแก่กินมาระให้ดู
คนหญิงแก่พากินพาเที่ยวแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่
เอ้ยมีคนดูเรา และการที่เราเป็น1 ใน 5ก็คือดีใจมาก
ดีใจมากว่างงว่าเขาเห็นว่าเราให้คุณค่าอะไรกับสังคมหรอ
แต่ทันทีที่ทางท่านคณะกรรมการบอกว่ามีหลักเกณฑ์เรื่องจริยธรรม เรารู้ละ
เราเกือบออกแล้วเมื่อกี้เราเกือบลุกออกไปแล้ว
<laughs> เราเกือบ walk out แล้ว แต่ว่าโอเค เราก็ยังพอได้อยู่ภายนอกค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าได้รับเลือก
เรียกว่า ช่องเราก็เติบโตไปได้เยอะ
นางแมวป่าก็เติบโต โอ้ตกใจนึกว่าน้ำรั่วเพดานแม่ ช่องก็เราเป็นเรานางแมวป่าเป็น YouTube Channel ที่รวบรวม KOL อายุ 40 บวกไว้มากที่สุด
ขึ้นไป ถ้าเด็กๆจะไม่ได้รับค่ะ
ไม่ ซันนี่โบเผือกปุ๊กกี้โอปออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติ๊กถูกหมดเลยถ้าผ่านเกณฑ์หลักสูตร
ก็คือถ้าอายุเกิน 40 ใช่ไหมปอมแปมเอามาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ปอมแปมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจ
แล้วก็จะมีแฟนๆของเราที่เป็น
รุ่นเดียวกัน
เพื่อนๆกับเรา
แต่เด็กๆก็ติดตามแม่กันนะ
ใช
ก็แม่เขาบังคับให้ดู
่
แม่เขาดูเขาก็ต้องดู
อย่างเมื่อกี้น้องๆที่หวัดดีลูก
เออเห็นไหม
เขาตะโกนเรียกแม่
อ๋อ
แล้ว
ก็คือเพื่อนแม่เขา
เขาก็จะทำหน้าดีใจว่า
ใช่
แม่ ลูก
ลูกแม่
มารอใคร
กลับดึกนะกลับดึกนะพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว อนาคตหลังจากนี้แม่ นางแมวป่าจะไปในทิศทางไหนแบบว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเสิร์ฟ
คือ
ถ้าไม่มีใครตายก็จะทำต่อไป
จริงๆ คือนางแมวป่าจริงๆ เราเป็น communication agency จริงๆ พี่ปอเปิดบริษัทเนี้ยมา 16 ปีละ
นานแล้ว
แต่ว่า YouTube เนี่ยปีนี้เข้าปีที่ 6 แล้วก็รายการค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างค่อยๆค่อยๆ อย่างวันนี้ที่เราเจอกันก็จะมีรายการพี่ปอใหม่ที่ on air จะเป็น One Day with ที่อยู่ใช้เวลา 1 วันกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ ซึ่งคำว่าประสบความสำเร็จพี่ปอเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินน่ะ มันคือการที่คนเราสามารถค้นหาตัวเอง หรือมีความสุขกับสิ่งง่าย ๆ เราเลยอยากทำรายการที่ไปใช้ชีวิตอ่ะ1 วันกับคุณปุ๊กกี้ กินอะไรทำอะไรคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าง EP แรกจะเป็นพี่ถา GMMTV ที่เขาแบบ ทำซีรีส์วายให้มันดังไปทั่วโลกว่าเขาคิดยังไงทำยังไง
ดูมา ไม่เครียดด้วยนะรายการไปทางสนุกสนาน
ไม่เครียด ไม่ใช่เป็นแบบ จริงๆเนื้อหามัน hard talk นะ deep talk ด้วยแต่ว่าเราจะทำ mood tone ให้มัน friendly ขึ้นนะ
คิดรายการแต่ละทีมันมีความกดดันไหมครับเพราะว่าโอ้โห มันสู้กันเยอะมาก
พี่ปอใช้วิพี่ปอ ไม่ได้สู้กับใครเลยพี่ปอแค่รู้สึกว่าเราต้องกลับมาที่ basic เราอยากดูอะไรอย่างกี้ซดอบโซยอ่ะปออยากทำรายการเราจะทำรายการอะไรดีนะแม่กี้บอกว่ากินไปกินด้วยกัน
กินชอบกิน
แล้วมันก็คือไลฟ์สไตล์จริงๆว่าเราชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างเป็นคู่เหรอแม่แม่จะมีอะไรแบบมาเสิร์ฟแฟนไหมเพราะว่าเคมีแม่ แม่สองคนก็คือ เลิศเลิศ
เออซีรีส์วายเอ้ยซีรีส์
ถ่ายปฏิทินเหรอถ่ายปฏิทินเหรอ
เฮ้ย
ยูริ
ยูริ
วัยกลางคน
เลยเหรอ
เราต้องตีตลาดวัยกลางคนแม่
แต่นี่ว่าเราไปกันได้ว่ะ
เอ้ย
ถ้าแต่ดูละมีโต
แต่ขอดูเส้นเรื่องนิดนึงว่ามันจะไปพลิกทางไหน
อ้าวในฐานะคนเขียนบท
เออแม่เป็นคนเขียนบทแม่คิด
เวลาเป็นคนเขียนบทก็คือคิดอะไรที่ดีไม่ได้เลย คู่แบบเนี้ยมันเรื่องดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆ
ก็ยัง
โอ้ย
แม่เชื่อว่ารักไม่มีเพศแต่อีเนี่ยไม่ได้จริงๆไม่ได้การเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อายุ18จนจะ48แล้วมันแบบ
เนี้ย ใช่จริงๆชอบดูนะแบบซีรีส์แบบเนี้ยมันน่ารักเนาะแต่ทำกันเองแล้วแบบมึงพอเหอะ
มันบ่ได้เด้อ กูชอบมาก มึง เบกกี้ฟีนอย่างเงี้ยหลีกออมบ่ได้นี่เราบ่ได้
มึง ทำแล้วไม่
เราคือรุ่นแม่ของเขาอีกทีหนึ่งอย่างเราเจอออมเราเจอแม่เขาพี่ก้อย
น้องๆก็น่ารักกว่าใช่
เพื่อนแม่เราเว้ย
เรียกออมเรียกแม่ออมว่าพี่ก้อยอ่ะ
พี่ก้อย
ก็ไม่ควรจะเป็นอะไรกับน้องแล้วเนาะ
เอาแม่โอบบ้างล่าสุดก็สร้างมีมนะแม่
แม่ทำอะไร
แม่ไปทะเล แต่แม่
แม่ต้องขอแจ้งตรงนี้เลยว่าพี่โอ๊คอลินอลันเป็นสาย extreme
ค่ะ
อย่างทุกครั้งที่ไปทะเลเราไม่เคยได้อยู่ในโรงแรมเลยเขาจะเป็น island hopping แม่
ใช่
8 โมงปุ๊บกระโดดขึ้นเรือแล้วก็เป็นเรือชาวประมงบ่ใช่เรือยอชต์เด้อเป็นเรือชาวประมงที่ไม่มีหลังคาแล้วแม่จะต้องอยู่บนเรือแล้ว8 โมงกลับมา4 โมงเย็น เราจะทำอย่างไร
ให้
มันไม่ใช่แบบแต่งชุดว่ายน้ำแล้ววิ่ง
แต่พ่อเขาเผยผิว
เขาเปิดหมดเลยนะ
แล้วพ่อเขาเปิดแล้วเขาไม่ดำลงเลยแต่เราแค่รู้สึกว่าดำแค่เรื่องหนึ่งแต่หนึ่งเราจะต้องอยู่ให้ได้โดยที่เราไม่แสบไม่ร้อนแม่ก็เลยไปดีแคทลอนซื้อชุดว่ายน้ำเต็มตัว SPF 50มันจะต้องใส่ที่พร้อมแบบร้อนด้วยกระโดดลงน้ำเดินลงถ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ซื้อผ้าปิดแล้วใส่ฮูดอะไรอย่างเงี้ยคือ แม่ต้องรอดอะลูก
แล้วรอดไหมแม่
แม่รอด
ไม่รอด
รอดอยู่
ตอน 5 โมงเย็นที่แม่ มันยังเป็นผิวก่อนออกแดดแม่คือ
ก่อนหน้านี้เขาไปนะแต่เขายังไม่เคยปกปิดเท่านี้
ไม่ได้เลย
ตอน กลับมาถ่ายรายการอ่ะเหมือนเขาเป็นสีเขียวอะค่ะ
แม่ปุ๊กกี้เห็นไหมไงมึงเขียวป้าอย่างเงี้ย
มึงตายยัง เขียว ก็เราสองคนจะไวต่อแสงนิดนึงเวลาไปทะเลเลย
เพราะว่า ถ้าคน undertone นี้เนาะเขาจะเรียก
มันจะไวมาก
undertone เนี่ยเขาเรียกว่า undertone olive หรือเขียว
โอลี
ถ้าเราโดนแดดเราจะไม่แดง เราจะเขียวบ่มเขียว
กึ่งเทากึ่งเขียวน่ารัก
พอเทาไปแล้วเอาแล้วถ้ามาทำงานต่อใส่สีอะไรบ่ได้เลยอะไร
ไม่ได
เพราะมันแบบ
อย่างเงี้ย
้
เพี้ยนหมดแล้ว
มันก็เลยต้องรักษางาน แต่ก็ต้องเป็นแม่ที่ลุยอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง protect ตัวเอง
แม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์แฟนๆไหมเขาเข้ามาคอมเมนต์มาเขาก็บอกว่าใครยืนถ่ายข้างพี่โอ๊คหรือว่าคนเรืออะไรอย่างเงี้ยแม่
หลายคนเข้าใจว่าแม่เป็นคนเรือ แล้วเวลาไปอ่ะ คือพี่โอ๊คก็จะไปกันพ่อสี่คนพ่อแม่ลูก พี่โอ๊คกับลูกเขาก็เล่นน้ำแม่ก็ยืนรอ กินน้ำมะพร้าวรอ คนข้างๆบอกอุ้ยหมอโอ๊คมากับลูกหมอโอ๊คมากับลูก
เมียเมียล่ะคะ
แล้วก็
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
เมียค่ะ
แล้ว
นี่ค่ะ
ถือมาเหมือนคนขายมะพร้าวอีก
เออลูกๆเขางงไหมอะ
ลูกไม่งงเพราะแม่พยายามจับลูกใส่ชุดว่ายน้ำเต็มตัวเหมือนกันแต่ว่าลูกไม่ใส่
ดูไม่ยอม
อ่า
แต่ว่าแม่ใส่ เห็นใจแม่นะคะ แต่ก็อ่านคอมเมนต์ว่า ถ้าใครด่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไปคราวหน้าก็จะใส่แบบนี้แหละค่ะ
วอนสังคมเห็นใจโอปอล์ด้วย
วันสักคน
โอเค
มันมีเหตุผลนะจ๊ะ
วอนสังคมตรงนี้
ทุกคนเห็นใจแม่
วันทุกคนเห็นใจแม่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ